สำหรับคลิปนี้มาดูโพสต์หลังจบเสือน้อยลีโอแฟนมิตของแม่เพ็ญกับน้องลีโอกันครับว่าทั้งสองคนนี้มีโพสต์อะไรบ้าง เริ่มจากแม่เพ็ญก่อนนะครับ แม่เพ็ญมีโพสต์วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีมีข้อความว่าวันแฟนมิต วันงานแฟนมิต นายเก่งมาก ภูมิใจในตัวนายมาก นายก้าวข้ามความพยายามกับแรงกดดันหลายทาง แล้วก็แสดงร่วมกับพี่ๆศิลปินออกมาได้ น่าประทับใจ พัฒนาความสามารถต่อไป เก่งที่สุดเสือน้อยของแม่ แฮชแท็ก ลีโออธิป คอนเสิร์ตแฟนมิตลีโอ หลังโพสต์นี้ออกไปก็มีแม่ๆเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น ตัวอย่างเช่น คุณแม่ท่านนี้บอกว่าเก่งจริงๆค่ะ ร้องขึ้นเพลงไหนก็ขนลุกเพลงนั้น เสียงคือสุดยอดมากๆมากๆ คุณแม่ท่านนี้บอกว่าลูกชายเก่งมากเก่งสุดๆเลยครับ ภูมิใจครับ ส่วนน้องลีโอก็มีโพสต์จงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นด้วยการพัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดยั้ง การพัฒนาตนเองคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุด ก็มีแม่ๆเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกับโพสต์นี้ ตัวอย่างเช่น ถูกต้องที่สุดครับลูก คุณแม่ท่านนี้บอกว่าการพัฒนาไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่ให้ประสบความสำเร็จเก่งมากเลยครับ คิดแต่ในแง่บวกเพิ่มพลังให้ตัวเองและคนรอบข้าง และนี่ก็เป็นโพสต์ของแม่เพ็ญกับน้องลีโอ หลังจบงานเสือน้อยลีโอแฟนมิต